เมื่อชักท้อแท้แพ้ขึ้นมาวันใด ก็คงจะเป็นไปถ้ามัวหดหูก็มีทางเดียวถ้าไม่มีทางใด ก็เดินมันตรงไปวัดกันให้รู้อย่างกับม้าเหล็ก
สวัสดีครับ พบกับโต๊ดโมโตดีไซน์เช่นเดิมนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เจ้าม้าดำ Black Horse ทำจากรีเบล500 เดิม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 ๆทำจากรถเดิมๆมาชมใกล้ๆเลยครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเพราะเป็นรถเดิมๆมานะครับ เปลี่ยนตั้งแต่ยางหน้านะครับ เป็น IRC Japan นะครับ เหนียวแน่นหนึบแน่นอนรับประกันเลยครับ บังโคลนหน้านะครับ เดิมทำสีดำเงาแล้วก็ paint ลายสีเส้นสีทองนะครับ balance โช้ค H2C นะครับ ทับทิมโช้คหน้านะครับ ยางกันฝุ่นนะครับ ครอบไฟหน้าครับ โม่ง ม่วงตัวนี้นะครับ ผลิตออกมาสำหรับใส่รีเบลนะครับ ได้ทั้งปีใหม่และปีเก่านะครับ บอกเลยครับ generation เนี้ยใส่ง่ายแล้วโคตรเท่โคตรแสบ นะครับ ก็จะมีครอบโช้คหน้านะครับ ตุ๊กตา 6 นิ้วนะครับ ตุ๊กตา 6 นิ้วใส่กับแฮนด์เดิมนะครับปลอกแฮนด์แต่งกระจกแต่งนะครับ สายเบรกสายคลัตช์แต่งนะครับ ครอบถังสีดำเงา paint ลายเส้นสีทองสวยๆนะครับ ฝาถังแต่งเปลี่ยนเป็นฝาเกลียวแล้วเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ กรองแต่งใช้จริงนะครับ อกชุดใหญ่ปิดเครื่อง ชุดเกียร์โยง กันล้มแบบมีไฟ ท่อแบบ full system นะครับพักเท้าคนซ้อน โอ้โห คันนี้จัดเต็ม จัดเต็มแบบไม่หวาดไม่ไหวนะครับ มีอะไรทำได้ทำเปลี่ยนอะไรได้เปลี่ยนเจ้าของสั่งแล้วนะครับ ฝากระเป๋าก็คือจัดการทำสีดำเงาแล้วก็ paint ลายเส้นสีทอง เบาะลายคริสตัลสวยๆ เย็บด้ายสีทองนะครับ บังโคลนหลังเดิมนะครับทำสีดำเงาแล้วก็ paint ลายสีทอง พิงหลัง แบบโหดๆเลยครับพิงหลังนะครับ แล้วก็มีเล็บหมีด้วยนะครับมาชมใกล้ๆครับ มา เปิดไฟดูด้านนี้ก็จะมีนะครับด้านนี้ก็จะมีเกียร์โยงทั้งเซตนะครับ แล้วก็ตัว ย้ายเรือนไมล์นะครับ ย้ายเรือนไมล์มาไว้ด้านขวาด้านล่างนะครับอ่ะมาชมระบบไฟดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ชมทั้งระบบไฟและก็สตาร์ทฟังเสียงกันเลยนี่ เพราะกันล้มด้านหน้ามีไฟครับ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวหรือเปิดไฟสถานะผ่านมา ก็จะติดด้วยเช่นเดียวกัน ท่านใดสนใจนะครับ อยากแต่งรีเบลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 300 500 นะครับ สนใจนะครับ ทางร้านของเรานะครับ ติดต่อได้หลายช่องทางนะครับ ช่องทางแรกก็คือช่องทาง Facebook นะครับ พิมพ์ภาษาไทยนะครับโต๊ด โมโตดีไซน์นะครับ อีกหนึ่งช่องทางครับ ท่านสามารถนั่งชมอยู่ที่บ้านได้เลยก็คือทาง YouTube นะครับ เป็นภาษาไทยเช่นเดียวกันครับ พิมพ์ว่าโต๊ด โมโตดีไซน์เป็นภาษาไทยครับ ขึ้นเลยนะครับท่านจะเลือกท่านจะได้ชมนะครับ รถที่ทำจากฝีมือของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรีเบล300 500 นะครับ ท่านสามารถชมจากที่บ้านได้เลยครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 087 3077 384 แล้วพบกันคลิปหน้าว่าจะเป็น ทรงไหนครับ
เมื่อชักท้อแท้แพ้ขึ้นมาวันใด ก็คงจะเป็นไปถ้ามัวหดหู่ก็มีทางเดียวถ้าไม่มีทางใด ก็เดินมันตรงไปวัดกันให้รู้อย่างกับม้าเหล็ก ร้องคำรามอยู่สู้ลำพังอย่างไม่มีกลัวกลับวิ่งฝ่าเข้าเผชิญ กับพายุไม่ว่าลูกไหน ม้าเหล็ก ร้องคำรามอยู่สู้ลำพังอย่างไม่มีกลัว